Her Day วันของเธอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ โอ้โห รู้สึกเหมือนว่าแบบรายการคึกคักมากเลยมีคนรอเราดูมากมายเอออ่ะ
อลังการเวทีอืมเสียงปรบมือยิ่งใหญ่
ขอต้อนรับคุณผู้ชมค่ะ เข้าสู่รายการ Her Day วันของเธอนะคะ เจอกันแบบนี้ละค่ะ
ค่ะ
ทุกจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เที่ยงกว่าๆแบบนี้ทางช่อง เก้า MCOT HD หมายเลข สามสิบ นะคะ
และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ที่เราจะเจรจาสื่อสารกันได้ตลอดเวลานั่นก็คือ
ค่ะ
ทาง Facebook Live เก้า เอ็ม
MCOT ใช
คอทนะคะ มีข้อมูลอะไรอยากจะบอกเรา
่ อือฮึ
อยากจะให้เราเอามานำเสนอก็แนะนำกันเข้ามาได้นะคะยินดีค่ะ
ใช่แล้ว ค่ะ เดี๋ยวหลังจบรายการนะ แน่นอนเราก็จะไปนั่งอ่านดูคอมเมนต์นะคะ ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะ เอออะต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึง
อ่า
คือก่อนหน้านี้หลาย ๆ คนก็อาจจะต้องอึดอัดนะคะ เพราะว่าหลาย ๆ คนอาจจะต้อง work from home อยู่บ้านกันไม่ได้ไป่เที่ยวไหนเลยนะคะ
ใช่ ใช อุดอู้
อุดอู้โอเครียดเหลือืเกิน
อ ม
แต่นี่ค่ะคอรมอเขาประกาศมาแล้วนะคะว่าสงกรานต์นี้เป็นวันหยุดนะคะ แล้วก็จะได้ไปเที่ยวกันแล้วอ่า
เราจะต้องเตรียมตัวค่ะคุณผู้ชมเตรียมตัวเตรียมเงินด้วยอันนี้สำคัญมากเลยแล้วบอกซะก่อนไม่งั้นเดี๋ยวต้องไปลำบากยืมเงินเพื่อนนะคะ
ใช่แล้ว อันนี้สำคัญ อือฮึ ถูกต้อง
ไอ้การออกไปเที่ยวเนี่ยมันมีคุณค่ามหาศาลค่ะมัน่ได้เปิดหูเปิดตามันได้เจอเจอผู้คนใหม่ๆถึงแม้ว่าจะแค่นั่งมองกันไม่ได้เข้าไปคุยกับเขานะคะ
อ่าฮะ ใช อืม อือฮึ ค่ะ
แล้วมันก็จะได้รับแรงบันดาลใจได้รับพลังงานแห่งชีวิตพลังงานแห่งธรรมชาติ
ถูก ถูก ได้ไปเจอคนใหม่ๆ
ว้าว
สังคมใหม่ๆนะคะ
เอ
นั่งท่ามกลางธรรมชาติอยู่ต่อหน้าเราเป็นทะเล
อ อ่า
เป็นท้องฟ้า
เออจินตนาการก็มา
แค่นี้เราก็มีความสุขแล้วนะคะนี่ไงเห็นไหมภาพเที่ยวก็ขึ้นมาเลย
อือหือ เฮ้ยเป็นไง
เห็นแบบนี้เราก็มีความสุขแล้วอ่ะแน่นอนค่ะว่าการท่องเที่ยวก็ทำให้เรานะ
<laughs> ชอบ
มีสุขภาพที่ดี ทั้งสุขภาพกาย สุขภาพใจ เพราะว่าการท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่หรือว่าจะเป็นธรรมชาติแบบนี้ มันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นนะการทำงานทุกระบบของร่างกายก็จะมีการตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา
ใช่ใช่ใช่ ใช่อย่างเช่นขับรถไปแล้วหลงทางอะไรอย่างนี้นะมันก็จะแบบ
อืม อ่ะฮะ ยังไงดียังไงดีหาทางซิอย่างนี้
ใช่ไหมฝึกระบบประสาทเออแล้วก็การบริหารการไอ้เวลาเอ่ยการบริหารการเดินทางและการเงินก็สำคัญนะคะ
อ่ะฮะ เออ อ่า ใช่แล้ว
อย่างเช่นว่าอยากจะไปไหนเนี่ยคุณต้องวางแผนการเดินทางก่อน
ค่ะ
ไม่ใช่อยู่ๆคิดจะไปก็ไปเราต้องรู้นะคะว่าเราต้องเดินทางด้วยวิธีไหนรถเรือหรือจะเดินแล้วแต่เอาที่สบายใจไปพักที่ไหนก็ได้ไม่ใช่อยู่ๆ
ใช่
walk in ไปแล้วไม่มีที่พักก็ไม่ได้นะคะ
เออ
และทั้งหมดทั้งมวลต้องบริหารเม็ดเงินให้ได้ไม่งั้นนะคะเดือดร้อนนะไม่มีตังค์ไปเที่ยวนี่เดือดร้อนนะ
อ่ะฮะ เดือดร้อนเพื่อนคนข้างๆอ่ะเจ้ขอตังค์หน่อย
เออ
ตังค์หมดแล้วอ่ะ
เออ ซึ่งเจ๊ก็ตังค์ไม่มีเหมือนกันทีนี้ขากลับเป็นไงได้เดินกลับ
เออ ได้เดินกลับบ้านกันอันนี้ก็ไม่ไหวนะคะอ่ะนอกจากบริหารต่างๆ
เอ อ
ไปเรียบร้อยแล้ว การท่องเที่ยวเนี่ยเป็นการฝึกตัวเองให้รับผิดชอบต่อสังคม แล้วก็ส่วนรวมมากยิ่งขึ้นคุณผู้ชมค่ะเวลาที่เราไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ
อือหือ
เราก็เหมือนคนนอกเนาะ
ใช่
คือทุกที่เขาก็จะมีกฎมีระเบียบเอาไว้เพื่อความเป็นระเบียบของสังคมนั้นๆ
ใช่ใช่
แน่นอนว่าเราไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆ เราก็ต้อง ปฏิบัติตัวตามกฎตามระเบียบของเขาจะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนั่นเอง
อ่า
แล้วก็ไม่มีข้อขัดแย้งใดๆเกิดขึ้นอืม
อ่าฮะ แล้วตอนนี้ค่ะคณะรัฐมนตรีก็ได้มีการรณรงค์ให้ประชาชนออกไปท่องเที่ยวจะได้เป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทยอีกทางหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
Her Day วันของเธอ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ Her Day วันของเธอนะคะก็ตามที่เกริ่นเอาไว้ละค่ะเรียกน้ำย่อยกันไปแป๊บนึงเป็นไงเป็นไงไม่เดี๋ยวให้รอก่อนยัง
อืม
<laughs> คือจะมาดูกันว่าอาชีพใดถูกโฉลกกับวันเกิด
คนเกิดวันไหนเหมาะกับอาชีพอะไรเออ
เอ่อใน ใช่อย่างเช่นจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เนี้ย
เออ
คุณเหมาะกับอาชีพอะไรในช่วงระยะเวลานี้
นั่นน่ะสิเพราะว่าช่วงนี้หลาย
นะคะ
ๆ คนก็หางานใหม่ หรือว่ากำลังเล็งๆ มองอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม เราจะได้มีเป็น guideline สักหน่อย
อ่าเป็น guideline ให้กับชีวิตของเราอ่ะต้องแนะนำก่อนค่ะ หมอป๊อปค่ะ
ครับ
สวัสดี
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 ค่
ค่
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครั
ะ
ะ
บ
เคยมารายการ Her Day แล้วรอบหนึ่ง วันนี้อีกรอบหนึ่ง
ใช่ครับ
วันนี้มาพร้อมกับเรื่องราวที่ฝนเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็น่าสนใจมากในช่วงนี้
ครับ
อืม ในเรื่องของอาชีพนั่นเองค่ะ
อ่า
พี่ป๊อป
ค่ะ
ใช่ครับ
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าไหมคะพี่ป๊อปจ๋า
อยากเออ
ได้ครับ เพราะว่าผมคิดว่ามีความสำคัญมากณช่วงนี้โควิดก็ใกล้จะหมดแล้ว
อ่าอ่า
ใช
นะครับ แล้วก็
่
หลายๆคนพยายามจะมองหาอาชีพ
ค่ะ
ใช่ใช่
ที่ว่าเราจะ ควรจะทำอะไรดีให้พัฒนาตัวเอง
อืม
แล้วก็สามารถสร้างความมั่นคงกับตัวเองได้
ถูกต้อง
อืม
ผมเลยเลือกว่าคนวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เราควรจะทำอะไร
อือฮึ อ่า
ที่เหมาะกับตัวเอง
โอ
งั้นงั้นงั้น
นะครับ
้
ขอขอขอถามเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ
อือฮึ
ได้ครับ
เอ่อวันกับอาชีพที่เหมาะเนี่ยตามโหราศาสตร์นี่เขามันเกี่ยวกันยังไงคือมันเชื่อมโยงกันยังไง
มันแมทชิ่งกันยังไงอะมันเชื่อมโยงยังไงคะคุณหมอป๊อป
สำหรับสำหรับ สูตรของโหราไทยโหราศาสตร์ไทยของผมเนี่ยเราจะใช้ วันของเขาเนี่ยดูตามจากราศีว่าณช่วงนี้คนวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เนี่ยดาวประจำตัวของเขาเนี่ยไปอยู่ราศีไหน
อ่า
ค่ะ
แล้วเราก็จับภพกรรมะหรือว่าเกี่ยวกับเกี่ยวกับดวงเอาดวงเมืองมาผสมด้วย
อ่าอ่า
อา
ว่า เขาควรจะทำอะไรดีถ้าเขาอยู่ในเมือง
อ่า
อ
ไทยอาชีพไหนที่เหมาะกับเขา
ืม อ
น่าสนใจ
นะครับ
ืม
คือฟังเหมือนจะดูง่ายๆแต่จริงๆมันมี
ครับ
อือ ๆ ๆ
ความลึกอยู่นะคะ
ครับ
อือ ๆๆๆอาเริ่มเลยตื่นเต้นแล้วอะ
เริ่มเลยไหมเริ่มเลยไหมอยากรู้อ่ะค่ะ
อยากรู้เหมือนกัน
ก็ ผมก็จะ แปลงกายให้ฟังแบบง่ายๆเลยให้
โอเค
ได้ค่ะ
สามารถให้ทุกคนจับต้องและไปใช้งานจริงได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่านะคะคนที่อยู่หน้าจอคุณเกิดวันไหนเราฟังเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
เริ่มจากคนเกิดวันจันทร์นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ดาวประจำตัวนะครับใกล้อีกไม่กี่วันนะครับดาวประจำตัวของท่านจะมาอยู่ที่ราศีตุลเพราะฉะนั้นคนเกิดวันจันทร์นะครับพยายามเล็งหางานอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับการบริการจะดีที่สุดเลยนะครับเริ่มตั้งแต่ตอนนี้พูดให้แบบชัดเจนเลยยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่น
อืม อือฮึ
ร้านเสริมสวย
อ่า
อืม
ทำเกี่ยวกับด้านบริการ
ค่ะ
อ่า
พนักงานโรงแรม
ค่ะ
พนักงานต้อนรับ
อืม ค่ะ
นี่ยกตัวอย่างนะครับซึ่งก็สามารถใครที่ทำอยู่แล้วถือว่าดีเริ่มต้นได้เลย
อ่าอ่า
อือฮึ
อ่า
ใครที่เกิดวันจันทร์และยังไม่มีงานบริการลองหาดูว่าเราถนัดการบริการแบบไหน
อื ม
การขายของก็เป็นงานบริการนะครับก็เริ่มจากการยิ้มแย้มแจ่มใสให้
อือฮึอือฮึ
มี service mind
กับลูกค้า
อ่า
ใช่ใช่
แบบ
อ่า
ครับ
นั้น อื
นะครับ
อ่าคุณ
ม
ส่วนคนเกิดวันอังคารนะ
อาจารย์
ค่ะ
ครับ คนเกิดวันอังคารช่วงนี้ผมถือว่าโชคดีนะครับ ถ้าท่านจับงานเกี่ยวกับนำเข้าส่งออกอยู่แล้ว
อือฮึ
หรือว่าเป็นร้านพวกขายมอเตอร์ไซค์นึกภาพร้านขายรถขายมอเตอร์ไซค์นะครับ
อืม อืมอืม
เข้ามาแล้วก็ออกไปเข้ามาแล้วก็ออกไป
ใช่ใช่โอ้คนเนืองแน่น
อ่าอ่าอ่า
อ่าอะไรที่เป็นความเร็วได้หมด
นะอืม อืม
มากับล้อมากับล้อ
ใคร พี่น้องคนไหนนะครับที่ทำงานเกี่ยวกับขับรถรับจ้างไล่มาตั้งแต่วินมอเตอร์ไซค์ช่วงนี้ลูกค้าจะดีมาก
ค่ะ อืม
งานที่มากับล้อการ
ใช่ครับ
อืม
เคลื่อนไหวปะ
อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหว
เคลื่อนไหวเคลื่อนไหว อ่
เออเออ
หมุนหมุนไปหมุนไปนี่
า
work มากนะครับ
เออเออเออ
เออ
อ่าแล้วก็ต่อไปนะครับคนเกิดวันพุธ
ค่ะ
วันพุธค่ะ
คนเกิดวันพุธนี่น่าสงสารมากนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะโชคร้ายเพราะว่าดาวประจำตัวของท่านเนี่ยไปเจอดาวคู่ศัตรู
อืม
หลักโหราศาสตร์ไทยเราเรียกว่าไปเจอดาวคู่ศัตรู
อืม
ทำให้ชีวิตของท่านเนี่ยพลิกผันแปรผันตลอดเวลา
อ่าอ่า
แต่ในดีมีเสียในเสียต้องมีดี
อ่า ถูกต้องค่ะ
ท่านทำอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับเรื่องของเสียเสียความเสียอย่างเช่นไปจับงานเก่าๆที่เคยทำค้างไว้แล้วไม่สำเร็จ
อืม
อ่า
ช่วงนี้คนเกิดวันพุธจะทำสำเร็จ
โอเค
อ๋
เฮ้ยยังชั่วหน่อยเออ
นึกไหมครับ
อ
ในดีมีเสียในเสียมี
เออเออเออ
อ่
ดี
โอเค
ท่านหาจุดของท่านได้ดีว่าท่านสามารถทำอะไรได้แล้วคัดกรองตัวเองดีๆว่าสิ่งไหนที่เคยทำแล้วไม่สำเร็จกลับไปครั้งหนึ่งกลับไปมองหาครั้งหนึ่ง
า ค่ะ ไปแก้ไขในจุดที่เรา
ไปแก้ไข
อ่า
เคยทำผิดพลาดหรือว่าสิ่งที่มันมัน broken ไปให้มันดีขึ้น
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
เราเชื่อมโยงกับงานซ่อมได้ไหมสมมติเราเรา
อืม เอองานซ่อม
ได้
เปิดร้าน
ทีว
ครับได้
ซ่อมพัดลมซ่อม
ี
ได้เลยได้เลย
อ่า
อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับเขาเรียกว่างานเสียหาย
โอเค
อ่า
ถ้าถ้าแปลเป็นคำพูดที่แปลเข้าใจหมายความว่าเอาของเสียมาทำให้ดีแล้วขายออกไป
ให้ดีขึ้นอ่
อ่าโอ
คนเกิดวั
า
เค
นพุธลุยได้เลยครับ
ลุยได้เลยนะคะมีโอกาสอยู่
เต็มเหนียวเลย
นะคะไม่ได้
นะคะ
ใช่ครับ
แย่ซะทีเดียวนะ
อืมใช
ใช่ค่รับ
อ่ะ
อือฮึ
ใช่ครับต่อไปนะครับคนเกิดวันพฤหัส
พฤหัส
ค่ะ
ดาวดวงนี้โดดเด่นเป็นปีเลยนะครับ
โอ้โห จับภาพไปทางนั้นค่ะ
อ่า
<laughs> ฝั่งนี้ค่ะคุณค่ะ อืม
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก นี้มีนานี้เป็นต้นไปนะครับดาวจะเดินดีมากเพราะฉะนั้นนะใครก็แล้วแต่ทำงานด้านการสื่อสารมวลชนทำงานเกี่ยวกับการเจอผู้คน
ค่ะ ค่ะคุณ ค่ะ
ทำงานเกี่ยวกับการที่ต้องพูดต้องสอนต้องบอกคนใช้วาจา
อือฮึ
work มาก
นี
นะครับ
อื่
พี่แป๋ว
ม
เกิดวันอะไรครับ
ของเรานั่นเอง
วันพฤหัสค่ะ
วันพฤหัสอือหือก็
ครับ อันนี้ดีมาก
โอ้ย
อันนี้ก็คือดีมากในเรื่องของการ
ยืนตัวลอย
ใช่ครับ
สื่อสารมวลชนนะคะ
เลยเนี่ย
แล้วก็
แถมให้อีกนิดนึง
อ่ะได้ค่ะพี่ป๊อป
ใครที่เป็นทนายความทำเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายคนเกิดวันพฤหัสปีนี้เฮงมาก
อ๋อ แสดง
ครับ
ว้าว
ว่าต้องเป็นคนที่ใช้การเจรจาการพูดคุยพบเจอผู้คน
การพบเจอผู้คนพูดใครแนะนำคนในสิ่งดีๆอย่างนี้ถือว่า work มาก
อืม ค่ะ
ใครที่กำลังจะเรียนนะครับอยู่ในวัยเรียนแล้วเกิดวันพฤหัสมุ่งเน้นไปที่เกี่ยวกับการศึกษาเรื่องหาความรู้ให้ความรู้คนนะครับทำงานเกี่ยวกับกฎหมาย
อืม
work มาก
อืม ค่ะ ก็เป็นการให้ความรู้เป็นการสอน
ครับ ช่วยเหลือคนด้วย
แล้วก็ช่วยเหลือคน
ใช่
ช่วยเหลือสังคมแบบนั้นนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คราวนี้เราไปที่วันศุกร์กันบ้าง
วันศุกร์วันศุกร์นะครับ
อือหือ
วันศุกร์ดาวประจำตัวก็เดินดีโดดเด่นเหมือนกันเพราะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับเรื่องสวยงาม
ค่ะ อ่า
งานบริการคล้ายๆวันจันทร์แต่ว่าเน้นเรื่องสวยงาม
ค่ะ
ค่ะ
เสื้อผ้าหน้าผม
อ่า
อ่า
ที่ดูดีๆแบบไฮโซ คนวันศุกร์เต็มเหนียวไปเลยครับดีมาก
ค่ะ
อืม
makeup artist นะคะสไตลิสต์ต่างๆ
ถือว่าดี ดีหมดเลยครับ
Costume
costume ถ้า
งาน
ใช่
หากว่า
แฟชั่น
งานแฟชั่นก็
ค่ะวัน
work
อา
วันศุกร์ถ้าชอบทางด้านนี้ก็ลุยให้เต็มที่เลย
อ่า ลุยเต็มที่เลย
อ่าฮะ
นะครับถือว่า work มากแต่ว่าขอนิดนึงคนเกิดวันศุกร์อย่าทำตัวโทรมผมในเรื่องนี้มากนะครับ
work อ่าแน่นอน
คือจริงๆดาวทุกดวงถ้าเขาเดินดีท่านต้องปฏิบัติตัวตามนั้นดาวศุกร์แปลว่าความสวยงามความสุขทำตัว
อืม ค่ะ
happy มีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใส
อ๋อ
ราศีเกิดแน่ๆ
ค่ะ ออร่าก็จะมา
อืม
ออร่าก็จะมา
หลังจากนั้นสิ่งดีๆก็จะตามมาอีกนะคะจะได้สร้างความน่าเชื่อถือด้วยเพราะว่าวันศุกร์เขาต้องทำในเรื่องของความสวยความงาม
ใช่ครับ
ถูกต้อง
ถูกต้อง
อ
ไหมเราก็ต้องส
ใช่ครับ
า
วยก่อนนะคะ
ถ้าเพิ่นว่าช่วงนี้ดาวเขาเดินดี
อืม ค่ะ
มันยิ่งเน้นยิ่งส่งตัวเขาใหญ่เลย
อ๋อยิ่งส่งขึ้นไป
อ๋อ
อ่ายิ่งส่งเข้าไปอีกนะครับ
อีกนะคะ คราวนี้เรามาที่วันเสาร์กันบ้างค่ะ
อ่าคนเกิดวันเสาร์นะครับ ใครทำเกี่ยวกับที่ดินอสังหาริมทรัพย์
อืม
จะ work มากช่วงนี้
อือ ๆ ๆ ๆน่าสนๆเหรอ ๆ ๆ
เพราะว่าดาวของท่านเดินดีไปทั้งหมดสองปี
อืม ค่ะโอ้
จริงๆเดินมามาหลายเดือนแล้วจริงๆมันจะเดินประมาณสักสองปีครึ่งแต่ผมตีไปแค่เหลือแค่สองปี
ค่ะ
นะครับแล้วก็ดาวพฤหัสเนี่ยที่อยู่คู่กับท่านเนี่ยกำลังจะย้ายแล้ว
ค่ะ
ความเครียดต่างๆความปัญหารุมเร้าจะไม่มีแล้ว
อืมทุกอย่างก็จะ
คนวันเสาร์ ปลอดเรียบร้อย
โฟลว์ขึ้น
ใช่ครับใช่ครับ
ที่ดินอสังหาต่างๆจากที่ถืออยู่ในมือนี่อาจจะขายได้
ลองมองดู
ได้กำไรจากการขายที่อะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ เน้นนิดนึง
อืม
ขอให้เป็นที่ติดภูเขา
ที่ติดภูเขา
อื
อ่าหรือที่
นะ
ม ๆ ๆ
แถวแถวทางภาคอีสานภาคตะวันออกถึงจะ work มาก
อา
นะครับ
อ
โอ
ลองดูลองดู
้เฮงๆ
ืม
ปังๆค่ะ
อ่าครับ
ฮวงจุ้ยเขาคือติดภูเขาแล้วจะ
ใช่ ติดภูเขา
จะดี
ใช่ครับ
อะ
อะ
ต่อ
ฮะ
ฮะ
ไปวัน
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์นะครับ
อาทิตย์อาทิตย์
ค่ะ
วันสุดท้ายแล้วนะครับ
ค่ะ
สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะครับช่วงนี้ดาวก็เดินดีโดดเด่นเหมือนกันจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วดาวทุกดวงมีดีมีเสียแต่
อา
อืม
ว่า
ๆ
อย่างว่ายุคนี้เราควรจะให้กำลังใจกันพูด
อืม
จริง
แต่เรื่องดีๆแนะนำแต่เรื่องดีๆนะครับ
อือฮึ ค่ะ
คนเกิดวันอาทิตย์ช่วงนี้นะครับใครเป็นครูบาอาจารย์ใครทำงานด้านวิชาการดีหมด
อืม อื
ใครที่เปิดร้านขายหนังสือแล้วขายไม่ได้ช่วงนี้จะดีมาก
ม ค่ะ
อืม
นะครับ
เน้นเรื่อง
แนวแนวความรู้
ในวิชาการ
แนวความรู้
ใช่ครับ
เหรอ?
วิชาการหรือไม่ก็อาจจะแชร์ในสิ่งดีๆให้กับสังคมได้
เออ
ใช่ครับ
หมด
วันอาทิตย์เนี่ยคล้ายๆวันพฤหัสต้องให้แต่สิ่งดีๆให้วิชาความรู้ นะครับใครมีอะไรให้เขาเต็มที่แล้วเดี๋ยวเวลาได้กลับมาเนี่ยได้เต็มร้อย
ค่ะ ค่ะ
อะ
นะครับ
คือจะบอกว่าพี่แป๋วพฤหัสใช่ไหมฝนก็วันอาทิตย์อ่า
ฮะ อา อา
ช่วงนี้เราก็จะพูดแต่สิ่งดีๆให้กับคุณผู้ชม อันนี้
ใช่
ครับ
ถูก
ค่ะ
ใช่ใช่ครับ
ต้องไหมคะพี่ป๊อปประมาณ
อะฮะ
เราควรให้กำลังใจกันมากกว่า
นั้น
แต่ว่าดวงดังกล่าวที่เราคุยกันเนี่ย
อ๋อ
ครับ
มัน มันมีการเปลี่ยนแปลงไหม หรือว่ามันยึดกันได้ยาว
อืม
ดวงจะเปลี่ยนตลอดนะครับทุกเดือนทุกปีแ
ๆ
อื
ต่ว่า
อืม
ม
จากหลักสถิติที่พวกเราเก็บมา
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าคุณเริ่มตั้งแต่วันนี้ทำสิ่งดีๆเหมือนกับวันนี้เราไปเจอใครแต่สวัสดีครับยิ้มแย้มแจ่มใส
ค่ะ
คนนั้นก็ต้องรักเราเราเริ่มจากสิ่งดีๆวันนี้เหมือนเราสตาร์ทมันใช่ไหมฮะ
อ๋อ สตาร์ตตั้งแต่วินาทีนี้ได้เลย
ต่อให้ดวงมันเปลี่ยนเดือนหน้าปีหน้าแต่สิ่งที่เราเริ่มไว้มันต้องดีเราปลูกต้นไม้ต้นเล็กๆเดี๋ยวก็จะโตใช่ไหมครับ
อืม อืม ค่ะ อะฮะ งอกงามขึ้นไปเอง
เริ่มตั้งแต่วันนี้
เพาะพันธุ์กันตั้งแต่
ค่ะ
ครับ
ถูกต้อง
วันนี้
ใช่ครับ
เราจะ เอ่อ เตือนสตินะคะ พูดแต่สิ่งดีๆให้กับคุณผู้ชมนะคะ
ใช่ครับ
นะคะ
เออ <chuckles> มอบสิ่งดีๆให้กัน
มอบสิ่งดีๆให้กันดีกว่า
เป็นกำลังใจให้กับคนทุกๆวันเลยนะคะ
ใช่ครับ
ใครที่กำลังมองหาอาชีพอยู่
ใช่ครับ
ก็วันนี้หวังว่าจะเป็น guideline
เป็น guideline ที่
อือหือ
เป็น guideline ชีวิตให้กับทุกๆคนนะคะ
ดีมาก ใช่ครับ
ซึ่งอันนี้อาจจะไม่ได้หมายถึงแค่อาชีพหลักนะคะแต่ว่า
อืม ค่ะ
ใช่ครับ
รวมไปถึงถ้าเราจะหาอาชีพที่สองอาชีพสำรองก็ใช้หลักเกณฑ์นี้ไปเป็นตัวไกด์ให้กับเราได้นะคะ
ใช่อืม ถูกต้องค่ะนะใครอยากจะติดต่อหรือ
เนาะ
ครับ
ติดตามพี่ป๊อปเนี่ย ฝากช่องทางให้กับคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
ติดตามที่เพจ Facebook ของผมได้นะครับดูดวงกับพี่ป๊อปชวรันทั้ง Facebook แล้วก็
ค่ะ
YouTube ชื่อเดียวกันนะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ก็
อ่า
ศูนย์ แปด แปด หก สอง สี่ เก้า ห้า สอง หก
ค่ะ
อ่า
ครับ
สะดวกทางไหนติดต่อทาง
นะคะ
ได้
นั้นได้เลยทาง Facebook หรือว่า
ยินดีมากๆครับ
เบอร์โทรศัพท์นะคะ
ครับ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่ป๊อปมากๆเลยนะคะ
ครับ
นะค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
ค่
ครับ
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจละกันสำหรับใครก็ตามที่รู้สึกว่าโอ้มืดแปดด้านเหลือเกินนะคะ
ะ อือหือ
เพราะว่าโควิดก็กำลังจะผ่านพ้นไปแล้ว หลังจากนี้ก็ขอให้เจอแต่เรื่องดีๆกันทุกคนนะคะ
นะคะโดยทั่วหน้า
อืม อ่ะพักกันก่อนนะคะ
อืม
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าก็มีสิ่งดีๆมานำเสนอกันอีกเช่นเคยค่ะ คุยให้เคลียร์กับเราวันนี้แขกรับเชิญ เธอเป็นหญิงแกร่ง หญิงเก่งอีกหนึ่งคนนะคะ แล้วก็ยังหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินคำนี้ DRIVING INSTRUCTOR อ่ะ
อ่า
จะเป็นยังไง เดี๋ยวกลับมาติดตามกันนะคะ
<laughs>
พร้อมกับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราค่ะ
สักครู่นะคะ
Her Day วันของเธอ
กลับเข้าสู่ช่วงคุยให้เคลียร์นะคะ ตอนนี้เราอยู่กับผู้หญิงที่รักในรถยนต์ รักในความเร็ว และแน่นอนนะคะ ความฝันของเธอคือการได้เป็น Certified บี เอ็ม ดับเบิลยู Instructor คนแรกของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และตอนนี้นะคะ เธอทำฝันนั้นเป็นจริงแล้ว สำเร็จแล้ว เรามาพูดคุยกับเธอกันดีกว่านะคะ ขอต้อนรับแขกรับเชิญคนพิเศษของเรานะคะ โปรนักขับหญิงคุณปุ๊กชมัยพรประพัฒน์พงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณปุ๊กค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ฝน สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่
สวัสดีค่
แปว
ะ
ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
อุ๊ย ก่อนอื่นเลยค่ะอย่างที่ฝนแล้วก็พี่แป๋วได้โปรยไปนะ
เออ
ตั้งแต่แรกเลยว่า
อ่าฮะ
เอ่อ DRIVING INSTRUCTOR อะคำนี้เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินสักเท่าไหร่ต้องให้พี่
ใช่ใช่
ค่ะ
ปุ๊กอธิบายให้พวกเราได้ฟัง
คือ เมื่อกี้เนี่ยเราคุยกันในห้องส่งว่าเธอเธออันนี้แปลว่าครูสอนขับรถใช่ไหมแต่ว่าเรามันต้องมีอะไรแตกต่างไปมากกว่านั้นแน่ๆมันคือ
อืม อืมอืม เออ นั่นน่ะสิ
ค่ะ
ยังไงคะ
คือจริงๆ หลายท่านนะคะจะคิดว่า DRIVING INSTRUCTOR คือคนสอนขับรถคือไม่เป็นเลย แล้วก็สอนสอบใบขับขี่แต่จริงๆ
เออ
อืม
แล้วไม่ไม่ใช่ค่ะ
อ่า
คือคือทาง บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยทางที่เยอรมันนะนะคะ เขาจะมีคอร์สคอร์สหนึ่งที่จะเป็นเหมือนกับสอนทักษะ ทักษะในที่นี้สมมติว่าเราขับรถอะค่ะ แล้วเกิดอุบัติเหตุ
ค่ะ
สมมุติว่าอะไรตัดหน้ารถหมุน
อ่าอ่า
รถแหกโค้ง
อืม
จะสอนทักษะพวกนี้ค่ะ
อืม
ที่ ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของ
คือ
ค่ะ
เราค่ะ
คือคือคือยังไงคะแบบ เช่นถ้ารถมันหมุนแล้วรถมันแหกโค้งแล้วเราจะจอดมันยังไงอะไรแบบนี้เหรอ
อา
ใช่ค่ะ คือเราจะ
เฮ้ย
ในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ากับเหตุฉุกเฉินที่เกิดขึ้นมาฉับพลันขณะที่เรากำลังขับรถอยู่
แก้ไขยังไง อืม
อันนี้ถูกต้องใช่ไหมคะพี่ปูคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
เอ้ยแล้วเดี๋ยวอย่างการสอนทั่วๆไปในบ้านเรามีไหมไม่มีไม่มีใช่ไหมมีไหม
มีค่ะจริงๆ ทาง บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็นำนำโปรแกรมของที่เยอรมันเนี่ยมาสอนที่เมืองไทยเหมือนกัน
อ๋อ
อ๋อเหรอเฮ้ยเราไม่เคยรู้มาก่อน
โอ้ ใช่ ฝนก็ไม่เคย
น่าสนใ
ค่ะ
เรียนมาก่อน
จ
อันนี้ฝนก็ใช้ประสบการณ์ตรงในการขับรถมาตลอดเลย
<laughs>
บางทีอาจจะไม่ถูกต้องก็ได้ วันนี้ก็ต้องมาถามพี่ปุ๊กนิดนึง
เออ
ค่ะ
อ๋อแล้วแล้ว
อืม
จริงๆจริงๆมันมีแบบหลักการหลายอย่างมากเลยค่ะ
แล้วมันยังไงต่อคะ
แม้กระทั่งถ้านั่งที่เรานั่งบอกว่าเรานั่งขับรถกันอยู่ทุกวัน
อ้ออ้ออ้อ
แต่จริงๆแล้วมันอาจจะมีอะไรที่ปรับแล้วให้มันมันดีขึ้นได้หรือแม้กระทั่งการจับพวงมาลัยจะทำยังไงเวลาเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินเราถึงที่จะพร้อมแก้ไขสถานการณ์
อ๋อ ค่ะ
โอ้ย
ตลอดเวลา
งั้นขอความรู้นิดนึงตรงนี้นะคะเพราะว่าผู้หญิงหลายๆคนผู้ชายด้วยผู้หญิงด้วยอ่ะแล้วพวกเราก็เป็นคนขับรถ
ค่ะ อืม ค่ะ
ขอความรู้เบื้องต้นตรงนี้ว่าแล้วพวงมาลัยที่เหมาะและกำลังเหมาะจริงๆแล้วควรอยู่ตรงไหนคะ
ค่ะ จริงๆ สมมุติถ้าเกิดเทียบพวงมาลัยอะค่ะเป็นนาฬิกาจะมี
ค่ะ ค่ะ
สิบสองนาฬิกา สามนาฬิกา หกนาฬิกา
หก
แล้วก็เก้านาฬิกา
อืม อ่ามองงี้
ตำแหน่งที่ถูกต้องจริงๆเนี่ยจะเป็น สาม กับ เก้า
เวลาเราจับพวงมาลัยต้องสามกับเก้าประมาณนั้น
คือจะอยู่ตรง ใช่ค่ะ สาเหตุที่เราเคยเคยจับอย่างนี้ไหมคะ
เคยอย่างนี้แล้วก็เคยเอามือห้อยไว้อย่างนี้ด้วยค่ะ
<laughs>
<laughs> มันไม่ถูกใช่ไหม
คือจริงๆไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกนะคะแต่ว่าเราจะแนะนำว่า
ค่ะพี่ปุ๊ก ค่ะ
ค่ะ
เราควรจะต้องจับอย่างนี้ เพราะว่าสาเหตุที่จับอย่างนี้เนี่ย เวลาถ้าขับตามถนนปกติ ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ค่ะ
จริงๆก็ไม่เป็นไรขับได้
อืม
แต่ถ้าเกิดเราไม่มีทางรู้เลยว่า มันมีสถานการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ทุกวินาที
อ
จริง
เพราะฉะนั้นืเราต้องเตรียมพร้อมของเราเนี่ยที่จะหักพวงมาลัย
ม ค่ะ
ได้ตลอดเวลา ฉะนั้นถ้าเราจับอยู่ตรงนี้ค่ะมันจะหักไม่ได้
อืม อือฮึ อ
และมันก็จะหักได้นิดเดียว
ืม
สมมุติว่ามีอะไรขวางอยู่แล้วเราจะหักมันก็มันก็เลี้ยวไม่พ้น
มันก็จะเลี้ยวไม่เต็มที่อืม
ค่ะ หรืออีกสาเหตุหนึ่งถ้าสมมติจับตรงนี้ แล้วถ้าเกิดแอร์แบ็กระเบิดขึ้นมา
อืม อืมกระแทกปึ้
มันก็จะกระแทกมือแล้วเราก็เนี่ยค่ะนาฬิกาจะอยู่บนหัวเราตรงนี้ค่ะ
ง อื
เฮ้ยไม่เคยนึกเรื่องนี้มาก่อน
ม อ้อ คือเวลาที่เราอยู่หลังพวงมาลัยเนาะ ทุกอย่างมันต้อง
ค่ะ
อืม
อยู่ในท่าที่เตรียมพร้อมตลอดเวลาเนาะพี่ปุ๊กเนาะ
เตรียมพร้อมตลอดเวลาใช่
เออบางทีอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราอาจจะมองข้ามไป
ค่ะ
อืม
วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีคุณผู้ชมค่ะ พี่ปุ๊กจะได้มาฝากพวกเรากัน
ใช่เอ๊ว่าแต่ว่าอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจให้สนใจด้าน
อืม
DRIVING INSTRUCTOR เหรอคะ
ค่ะ ถ้าย้อนไปเมื่อประมาณ สิบสี่ สิบสี่ปีที่แล้วนะคะ
สิบสี่ปีที่แล้ว
เคยเข้าไปในคอร์สนี้ค่ะ ที่เมืองไทยจัดตอนนั้น
ค่ะ
ตอนนั้นไปเป็นนักเรียน
ใช่ค่ะ ตอนนั้นคือขับรถพอได้แล้ว
อืม
แล้วก็คุณพ่อก็ส่งไปเรียนเหมือนทำให้ปลอดภัยมากขึ้น
ค่ะ
พอเข้าไปเรียนตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่า เออ มันก็ทำให้ค้นพบตัวเองว่าเราอาจจะชอบการขับรถ
อืม ค่ะ
อืมอืม
เรารู้สึกว่าการแก้ไขอาการเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรามีเสน่ห์เหมือนกับเหมือนกับว่าเป็นเป็นสิ่งที่เราชอบมีเสน่ห์อะไรบาง
อ่า
อืม
อย่างที่เราอยาก
อ่าฮะ มันดึงดูดเราให้อยากรู้เรื่องนี้มากขึ้นอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ แล้ว
อ
เออ
เราเห็นพี่ๆ instructor แล้วแบบโอ้ยวันหนึ่งนะเราอยากจะไปยืนอยู่ตรงนั้นเราอยากจะยืนสอนเราอยากจะยืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันเหมือนเป็นแรงบันดาลใจ
ืม อืม อื ม
คือแน่นอนว่าไม่ใช่ครูสอนขับรถแค่ขับเป็นเฉย
ค่ะ อืม อืม
ค่ะ
ๆแต่คือสอนแบบ ต่างๆในการขับรถอย่างปลอดภัยอย่างที่สุดพี่แป๋วเข้าใจถูกไหมคะ
อา
ใช่ค่ะจะมีหลายสถานีเลยจะมีเหมือนกับอ่ะเราเริ่มจากทฤษฎีก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พอมาเป็นภาคขับเนี่ยก็จะมีเหมือนอ่ะสถานีนี้จะฝึกการหักหลบ
หักหลบด้วย
สมมุติว่าเขาก็จะตั้งไพลอนค่ะว่าถ้าเราขับมาแล้วเราต้องหลบช่องสามเมตรตรงเนี้ยเราจะต้องทำยังไงเราต้องฝึกสายตาเราจะต้องฝึกการจับพวงมาลัยการหมุนพวงมาลัยเพราะว่าบางทีถ้าเกิดเห็นในคลิปไหมคะเวลาเขาหักหลบถ้าเขาหักไม่ถูกมันก็จะเถแล้วก็หมุนแล้วก็
อา อืม อืม อือฮึ
เออใช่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 
กระเด็นออกไปเลย
ใช่
อือ ๆ ๆ
ใช่แต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราควบคุมรถได้เนี่ยแล้วหักพวงมาลัยถูกต้อง
อืม
มันก็จะคุมรถให้อยู่แล้วก็ไม่หมุน
อ
โอ้อย่างนี้ก็ดีนะคะถ้าเราหักหลบเป็นเนี่ยเราจะต้องไม่ใช่ว่าทฤมันจะมีอยู่ทฤษฎีหนึ่งของบ้านเรานะคะบอกว่าถ้าเกิดว่าขับมาเร็วๆแล้วชนหมาเนี่ยให้ชนไปเลยถ้าหักหลบแล้วเดี๋ยวเราจะคว่ำเราก็
ืม อ้อๆ
เราก็ไม่ต้องชนสิ
ใช่
เรามีวิธีใช่ไหมคะ
แล้วก็หักหลบใช่ค่ะใช่
เพราะว่าเราสามารถหักหลบได้แล้วแล้วก็ save ทั้งตัวเอง
อืม
save ทั้งน้องหมาที่เขาวิ่งตัดหน้ามาก็ได้ อันนี้ประมาณนี้
ใช่
นี่มัน
โอ้
ใช่
work มัน
ดี
work ก็ตรงนี
ดีมากเนาะ
้
แต่ก็ขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยด้วยค่ะความเร็ว
เออ
อืม
จังหวะที่เขาตัดหักทันได้ไหมอะไรมันขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยแต่ถ้าเกิด
อืม ค่ะ
อืม
ทักษะตรงนี้เรามีติดตัวไว้อะถ้าเราไปเจอตรงนั้นจริงๆมันก็คือแก้ไขได้
มันก็เป็นประโยชน์แล้วก็แก้ไขได้นะคะ
แล้วนานไหมคะกว่าที่ความฝันจะเป็นจริงเนี่ยการเป็น driving instructor เนี่ยค่ะ
ก็
ปั้นฝันนานไหม
ก็คือนะนานเหมือนกันค่ะคือ
ค่ะ
เอาไปพูดถึงการสอบเลยใช่ไหมคะ
ตั้งแต่เรียนจนสอบในการใช้ความ
ตั้ง
เออ
มุมานะทั้งหมด
อ๋อโอเคก็คือย้อนไปสิบสี่ปีที่แล้วพอสิบสี่ปีที่แล้วเสร็จปุ๊บตอนนั้นยังไม่ได้สอนเลยเพราะเราก็เพิ่งขับรถใช่ไหมคะ
ค่ะ อือฮึ
ทีนี้ทางทางครูสอนคนหนึ่งที่เป็นคนนักแข่งนะคะคุณณัฐวุฒิเนี่ยก็ชวนว่าเออลองไปแข่งรถดูไหมเพราะว่าเห็นเราชอบรถใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เลยลองไปแข่งดูค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ ก็เอ่อไปขับรถไปแข่งรถมาทีนี้พอเมื่อ ไม่กี่ปีที่แล้วห้าหกปีที่แล้ว
ค่ะ
ก็มี บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยเขาจัดคอร์สอีกทีหนึ่ง
อืม
ทีนี้พวกพี่ๆ instructor พวกนี้ก็ชวนเราบอกว่าอ่ะไหนๆพอขับรถได้แล้วเนี่ย
ค่ะ
ลองมาฝึกสอนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
อ๋อ
เราก็เลยไปฝึกงานไปเริ่มตั้งแต่เก็บไพลอนไปตากแดดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ฝึกงานมาเรื่อยๆ
ค่ะ อ้อ ค่ะ
จนกระทั่งมีโอกาสว่าพี่ๆเขาถามว่าตอนนี้ทางเยอรมันเขาเปิดสอบนะ
ค่ะ
ให้เป็นครูเอ่อ instructor เนี่ยสนใจไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยอ่ะลองสิอยากลองเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดอะไร
อืม ค่ะ
อ
อย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ื ม
เสร็จปุ๊บเราก็ไปสอบปีแรก
ค่ะ
ทีนี้ปีแรกเนี่ยด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงแล้วเราก็ไม่ไม่ได้ขับรถเก่งขนาดนั้นนะคะแล้วก็เหมือนความรู้เรื่องเครื่องยนต์อะไรอย่างเงี้ยก็ยังก็ยังไม่มี
อืม ค่ะ
ทีนี้การสอบเนี่ยมันจะมีทั้งทฤษฎีแล้วก็การขับ
อ่าฮะ
ตัวทฤษฎีเนี่ยมันจะมีเรื่องทั้งของฟิสิกส์เรื่องของเครื่องยนต์
อือฮึ
อุ้ยมี
อืม
ซึ่ง
เครื่องยนต์ด้วย
มันคือศูนย์สำหรับเราเลย
อืม
เออ
ศูนย์แบบศูนย์เลยค่ะ
ค่ะ
ทีนี้พอไปถึงเราก็ต้อง put effort แบบความพยายามมากๆในการที่จะเรียนทฤษฎีตรงนี้ให้เข้าใจ
อะฮะ ค่ะ อืม
เสร็จปุ๊บพอทฤษฎีเกือบจะไม่รอดมาถึงเรื่องการปฏิบัติ
ค่ะ
อ่าฮะ
การปฏิบัติก็จะมีอ่ะห้าสถานีเราต้องอย่างนี้อย่างนี้อันที่เรียนในเมืองไทยก็พอจะทำได้แต่จะยากนิดนึงเพราะว่าการสอบที่นู่นเราใช้พวงมาลัยซ้าย
ค่ะ เลนต่าง
เออจริง
ๆ ก็จะไม่เหมือนบ้านเรา
ใช
เออใช่ใช่
แล้ว
่
ใช่ใช่
การกะระยะการอะไรต่างๆก็อุยตายตอนนั้นแบบคิดว่าไม่รอดแน่ๆแล้วก็อีกอันนึงที่ยากที่สุดก็คือการดริฟต์
อืม ค่ะ อ้อ ค่ะ
เพราะว่าการเนี่ยค่ะเป็นดริฟต์คล้ายๆอย่างนั้น
อ่าเฮ้ยดิฟด้วย เฮ้ย เก่งจุง
ทีนี้เนี่ยการที่จะผ่านตรงนี้ได้อะค่ะเขาก็บอกว่าจะต้องดริฟต์ให้ได้สี่รอบ
ค่ะ
โอ้โห
ติดต่อกันนะคะ
อ้อ
แล้วเราดริฟต์ไม่เป็นเลย ตอนนั้นคือดริฟต์ไม่เป็นเลยคือ
เหรอ
น่า
แบบ
เออ
กลัวออก
เออ
<laughs> เหรอเก่งอ่ะ
สรุปว่าสรุปว่าเขาก็เลยเหมือนฝึก เราคนเดียวนี่แหละค่ะ
ค่ะ
จนทำให้ดริฟต์ได้ปรากฏว่าเราอะ
อืม
ไปซ้อมแต่ดริฟต์
อะฮะ
อ่า
มันมีสอบทั้งหมดห้าอันใช่ไหมคะซ้อมอยู่อันเดียวผ่านอยู่อันเดียว
ค่ะ
เอ้ย
สรุปว่าผ่าน ดริฟต์
ผ่านอยู่อัน
อ่านดิฟ
เพราะเป็นสิ่งที่เราฝึกฝนมาตลอดตอนที่เราอยู่ที่นู่น
เดียว
เออ
ใช่ค่ะอัน
วิอย่างเท่
อ้อ
อื่น
เลยอ่ะ
อ้อ
เออไม่ค่อยเห็นผู้หญิงทำได้
ใช่ แล้วเขาบอกไงว่าคุณปุ๊กเนี่ยคือเป็นผู้หญิงคนแรกและคนเดียวเปล่าคะ คนแรกของเอเชีย เอ่อ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Southeast Asia
ใช่หัวดำอยู่คนเดียวเลยค่ะตอนนั้น
โอ้ที่ไปสอบแล้วก็จนได้ใบ certificate จาก บี เอ็ม ดับเบิลยู มา เป็นยังไงบ้างคะ
ใช่
ความรู้สึกความรู้สึก
ภูมิใจไหมล่ะ
ความภูมิใจ
คือ
อือฮึ
ตอนคือมันเราไปสอบสองรอบค่ะเพราะอย่างที่บอกว่าเมื่อกี้เนี่ยพอดริฟดริฟผ่านอย่างเดียวอย่างอื่นไม่ผ่านคะแนนมันก็ไม่ถึง
ค่ะ ค่ะ อ้อ อ้อ
แล้วก็อ้าวผ่านไปอีกปีนึงก็รอเราต้องกลับไปสอบใหม่เพราะเรา
อ๋อกลับไปสอบใหม่
โอ้ใช้เวลาตั้งปีนึงเนี่ย
ก็ไม่ ไม่
โอ้
ละความพยายามคือเราก็อยากจะแบบได้ตรงนี้ใช่ไหมคะเรา
เออเออ
ค่ะ
ก็เลยอ้าวรวบรวมความตั้งใจกลับไปสอบใหม่
ค่ะ
อ่าทีนี้พอกลับไปสอบใหม่เราก็เริ่มคุ้นเคยแล้วอืม ก็ ก็เลยทำให้แบบ ทำให้ดีมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อ
ค่ะ
อื
ื
ซึ่ง
ม
ม
ตอนนี้ทราบมาว่า เป็นผอ Skill Driving ใช่ไหมที่
Skill Driving
ใช
แบบ
ควบตำแห่น่งนี้
โอ้โหใช่ไหม
ใช่
ด้วยอือฮึ
ค่ะ
ดูแลเรื่องนี้โดยตรงเก่งจัง
ใช่ค่ะ
อ๋อ คือปกติแล้วไงเรื่องของการขับรถเรื่องความเร็วเนี่ยเราก็ไม่ค่อยเห็นผู้หญิงสนใจในเรื่องด้านนี้
<laughs>
แต่คุณปูก็คือใส่ใจมาแล้วก็ให้ความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ค่ะ
พยายามอ่ะให้ความพยายามกับสิ่งนี้มาเป็นสิบสิบปีอ่ะ
เออ
เพื่อจะมาถึงจุดนี้ได้อ่ะ
ค่ะ
อืม นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของแขกรับเชิญ
อืม
Her Day ของเรานะ เอ
ว่าแต่ว่าแล้วตำแหน่งผอดังกล่าวเนี่ย
อ เออ
ทำหน้าที่อะไรยังไงมั่งเหรอคะ
คือจริงๆเราก็เอา เอ่อคล้ายๆคอนเซปต์คล้ายๆกับของ บี เอ็ม อะนะคะ
ค่ะ
มามาสอนในบ้านเราด้วย
อ๋อ
อ๋อมาตรฐานเดียวกันประมาณนั้น่เลย
ก็คือเหมือนกับ ใช ใช่เพราะเราเ
แล้ว
อืม
ห็นค่ะเพราะเรา
ใครใครที่จะเข้าไปเรียนได้บ้างอย่างนี้
ทุกคนเลยค่ะที่ขับรถได้
เออ อย่างพี่ฝนพี่แป๋วอย่างเงี้ยขับรถได้ก็คืออาจจะ
เออ
มีใบขับขี่ได้หมด
อ่าได้หมด
อืม
อื
เข้าไปเรียนได้
ใช่
อืม
เพราะเราก็เลยเห็นนะว่าจริงๆมันสำคัญนะ
ม จริงจริง
ค่ะ
หลายๆท่านอาจจะคิดว่าไม่เห็นต้องเรียนเลยทำไมต้องเรียนฉันก็ขับรถมาสิบสิบปียี่สิบปีไม่เห็นต้องเรียน
อืมอืมอืม
อันนี้แหละเป็นเรื่องที่อยากจะให้คุณปุ๊กเนี่ยฝากให้กับคุณผู้ชมเลยพวกเราทุกคนขับรถโดยเฉพาะผู้หญิงเวลาเกิดอะไรขึ้นเขาจะบอกว่าเนี่ยผู้หญิงขับคุณผู้หญิงคะเราอยู่ในรายการ
ค่ะ อ๋อ
Her Day คุณปุ๊กคะ บอกกับเหล่าสาวๆหน่อยสิคะว่าสิ่งนี้สำคัญต่อคุณยังไง
จริงๆแล้วว่าผู้หญิงอ่ะ มีทั้งครอบครัวใช่ไหมคะผู้หญิงส่วนใหญ่ก็อาจจะมีลูก
ค่ะ ค่ะ
มีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ อยากให้มีทักษะตรงนี้ไว้ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเปิดใจจริงๆแล้วเนี่ยผู้หญิงกับรถเป็นสิ่งที่ไม่ไกลกันเลยนะคะ
อืม อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นการดูแลรักษารถยนต์ในเบื้องต้นคือเราไม่ได้บอกว่าจะให้ลงลึกถึงขั้นเครื่องยนต์เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คืออย่างน้อยเนี่ยก่อนที่จะสตาร์ทรถยนต์เนี่ยจะต้องรู้ว่าจะต้องเช็คอะไรบ้าง
อืม อืม
ยางเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่ายางมันสัมผัสกับพื้นใช่ไหมคะเ
ค่ะ
จ
ค่ะ
พราะฉะนั้นต้องปลอดภัยหรือแม้กระทั่งทักษะที่ต้องเตรียมตัวตลอดเวลาถ้าเกิดมีเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรแบบนี้ค่ะ
ริง
อืม
ก็จะสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้แล้วทำให้เราแล้วก็คนที่เรารักรอด
ถูกต้อง
นะคะ
อันนี้สำคัญจริงๆ
ใช่
โดยเฉพาะสาวโสดอย่างเราๆอ่า
ใช่ค่ะ นะคะเราควรจะมี
ก็ต้องดูแลตัวเองเบื้องต้นกันนิดนึงคุณ
ค่ะทักษะเหล่านี้เป็นสิ่งที่ฝึกได้นะคะและถ้าหากว่าอยากจะรู้ว่าฝึกได้ที่ไหนแล้วก็ก็ตามที่เราคุยกันไปนะคะ Professor ของ
อืม ใช่ นี่เลยค่ะ
ค่ะ
เรานั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะคะโอ้โหเรากำลังคุยสนุกทุกครั้งที่กำลังจะแบบเข้าปากคุยสนุกก็ต้องตบเข่าฉาดหมดเวลา
ค่ะ หมดเวลาอีกแล้วอ่ะคุณอ้อ
อืมต้องขยายเวลาได้แล้วนะคะ
เอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณคุณปุ๊กก่อนละกันนะคะขอบพระคุณค่ะ
ยินดีค่ะขอบคุณค่ะพี่หมอขอบคุณ
ขอบคุณนะค
ที่มามอบทั้งความรู้
พี่แป๋วค่ะ
ะ
ให้กับพวกเราสาวๆทั้งหลายในเรื่องของเอ่อการขับรถก็ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆทีเดียวนะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะและคุณผู้ชมคะ
คะเอาละ อืม
อย่าเพิ่งไปไหนนะคะหมดจากรายการ Her Day เนี่ยเรามีรายการคัมภีร์วิถีรวยเมื่อกี้เดินผ่านมานะคะมะม่วงน้ำปลาหวานค่ะเดินกันมาเนี่ยเปรี้ยวปากโอ้โหใช่ไหม
เออเช็ดน้ำลายกันแทบไม่ทันเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เขามาพร้อมกับธุรกิจน้ำปลาหวานที่บอกเลยนะคะว่าปังสุดๆจะขนาดไหน
เออ
รอติดตามได้ในรายการคัมภีร์วิถีรวยนะคะ และเราก็ต้องขอขอบคุณชุดสวยๆของเราสองคนนะคะ
นะคะ
จาก News Shop ด้วยนะคะ เอาล่ะ ลากันไปก่อน พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ